โอ้โห โอ้โห
โคตรโอเวอร์เลยครับคุณเหลียง อันนี้นะครับ จอ touch screen แปดนิ้ว
อ่า ครับ
รองรับ Apple CarPlay Miracast แถมยังมี
ครับ
T-Connect Telematics ด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดี วันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินและ
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
อ่า วันนี้นี่ได้เลิกเนาะคุณเหลียงเนาะ
ครับ
เป็น สี่ ประตูตัว สองจุดสี่ MID Double Cab Z Edition
ตัวเตี้ยหน้าหล่อโฉมใหม่ครับเกียร์ออโต้
ใช่ อ่า ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย
นะครับ ตัวเกียร์ออโต้เนี่ยตอนนี้เขาจะย้ายมาทำในรุ่น Mid
อืม
ก็คือรุ่นท็อปสุดของตัวสี่ประตูตัวเตี้ย
อ่า
Z Edition นะครับซึ่งเกียร์ออโต้ก็จะแบ่งเป็นสองตัวด้วยกันนะครับ
ใช่
ก็คือจะมีตัวหนึ่งเนี่ยไม่มีซุ้ม
อ่าเขาเรียก
ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน
เขาเรียกว่าตัว standard
ส่วนอีกตัวหนึ่งคือคันนี้
อันนี้เลยตัวนี้
คันนี้เลยมีซุ้มล้อมีโป่งล้อมาให้นะครับใส่แม็กหน้ากว้างๆได้
มีซุ้ม อ่า แล้วก็ อ่าใช่
นะครับผมราคาขยับขึ้นมาเป็น แปดแสนเก้าพัน บาท มีข้อดีนิดนึงครับ ถ้าเทียบกับตัวที่แล้ว
อืม
คือตัวที่แล้วเนี่ยเกียร์ออโต้ของเขาจะทำในรุ่นเกรด J
ใช่
นะครับ ซึ่งเกรด J เนี่ยลูกค้ามีติอยู่สองเรื่องต้องไปเปลี่ยนล้อเป็นล้อแม็ก
ใช่
เพราะเขาใส่เป็นล้อกระทะมาให้
อืม
ข้อที่สองคือเกรด J ตัวที่แล้วเนี่ยเกียร์ออโต้เนี่ยมันจะเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดา ไม่มี multifunction ปุ่มกดที่พวงมาลัยให้
อืม
แต่พอเป็นรุ่นใหม่ตัว Mid รุ่นนี้ล้อแม็กก็มีมาให้แล้ว ลูกค้าที่อยากได้ล้อโรงงาน อยากได้ล้อเดิม ไม่อยากเปลี่ยนแม็กข้างนอกมีให้แล้ว พวงมาลัย multifunction
มีปุ่มควบคุมมาให้แล้ว
มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียง
อ่ะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันเนาะว่ามันมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะคะ
นะครับ ใช่ครับ
โอเค ตามมาเลยครับ อย่างแรกเลยคุณเหลียงที่เห็นเนี่ย ถ้าเทียบกับตัว
ครับ
standard เนี่ยนะ
ครับ
เราจะเห็นกระจังหน้าที่มันเป็นโครเมียม
ไฟหน้านะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกเนี่ย
อืม
ในรุ่นตัวเตี้ยหน้าหล่อจะเป็นแบบนี้ทุกรุ่นนะครับ
อืม อืม
ก็คือไม่มีไฟตัดหมอกให้
อ๋อ
นะครับ ลูกค้าติว่าตัวที่แล้วมีไฟตัดหมอก
อ้าวใช่
ทำไมตัวนี้ไม่มี
ใช่
นะครับ เหตุผลก็ง่ายๆมีอยู่แค่ว่า
คือ
ได้อย่างมันต้องเสียอย่างเพราะอะไรถึงเสียไฟตัดหมอกไปนะครับ
อ๋ อ อืม
เพราะว่ารุ่นนี้มันมีสิ่งที่ได้มากกว่ารุ่นที่แล้วเข้ามาอย่างเช่น
ใช่มัน หน้าจอ T-Connect Telematics Apple CarPlay
มาครบเลย
มาครบเลยใช่
ใช่ไหมซึ่งตัวที่แล้วไม่มี
ใช่ มันคุ้มกว่าไฟตัดหมอกแน่นอน แต่ถ้าลูกค้าเขาอยากจะใส่เพิ่มก็สามารถซื้อใส่เพิ่มได้ใช่ไหมคุณเลี้ยง
ใส่ทีหลังได้
อ่า
โป่งล้อตัวนี้ครับโป่งล้อตัวนี้จำไว้เลยครับจะมาคู่กับกระจังหน้าโครเมียม
อ่า
นะครับ
อ๋อ ก็คือสังเกตง่าย
ใช่ครับซึ่งรุ่นที่ไม่มีโป่งล้อนะครับกับกระจังหน้าไม่ใช่สีโครเมียมแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารุ่น
ๆอ่า standard
ถูกต้องครับ
อ่าก็คือจะไม่มีโป่งล้อแล้วก็เป็นสีดำด้วยใช่ไหมกระจังหน้า
ใช่ซึ่งซึ่งความสวยงามจะสู้ตัวตัวที่มีโป่งล้อกับตัวกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ไม่ได้ราคามันต่างกันเท่าไหร่นะ
หมื่นห้ามาดูล้อล้อที่เป็นล้อแม็กเดิมๆ
Okay. ล้อแม็กโรงงาน
อันนี้ขอบเท่าไหร่อ่ะคุณเหลียง
ตัวนี้ขอบสิบหกนะครับ สอ หนึ่งห้าหกห้า อาร์ สิบหก นะครับ
ถ้าเป็นล้อกระทะเนี่ยจะเป็นขอบสิบห้า
อ่าครับผมรุ่นนี้ดีอย่างหนึ่งคือถ้าลูกค้าไม่ต้องการเปลี่ยนล้อแม็กข้างนอกนี่เลยแม็กเดิมโรงงาน ข้อดีของแม็กเดิมโรงงานคือมันจะเบานะครับเบากว่าแข็งแรงกว่าและทนทานกว่าที่ผมชอบก็คือสมดุลของเขาอ่ะมันดีกว่าเวลาตั้งศูนย์ถ่วงล้อมันง่าย
อืม อ่า อืม เพราะคือว่าเขาเซ็ตมาหมดแล้ว
มันเซ็ตมาแล้วศูนย์มันจะนิ่งกว่านะครับล้อที่เปลี่ยนทีหลังนะครับเพราะว่าล้อกับยางเดิมจากโรงงานเนี่ยมันได้มาตรฐานหรือมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเลือกใส่ล้อแม็กกับยางที่เราเลยนะครับเพราะว่าที่เราเนี่ยจะเลือกร้านที่ค่อนข้างได้มาตรฐานนะครับแล้วมีอะไรมีปัญหาอะไรเนี่ย
อ๋อ เออ
one stop service
อืม
มาแก้ที่เราได้เลยนะไม่ต้องวิ่งเข้าไปร้านยางร้านแม็กนะมาหาเราได้เลย
ใช่ เราจัดการให้
ใช่ครับไปดูกระจกมองข้างกันดีกว่า
กระจกมองข้างเนี่ยมันเป็นสีดำอยู่เลยคุณเหลียงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเสียดายนะมันน่าจะเป็นโครเมียม
ไฟเลี้ยวก็หายไปมาอยู่ตรงนี้แทน
ใช่ ที่เขาบอกว่าได้อย่างเสียอย่างมันก็จะเป็นประมาณนี้
นะครับ ใช่ตัวนี้ยังปรับไฟฟ้าอยู่นะครับมีจอยสติ๊กปรับกระจกมองข้างได้นะครับเพียงแค่ว่ามันพับต้องพับด้วยมือ
อืม ใช่
แต่ว่าตัวบานกระจกเนี่ยปรับไฟฟ้าได้นะครับ
ไฟฟ้าหมดแล้วแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นโครเมียมแล้วเพิ่มไฟเลี้ยวเข้ามาก็ใส่ได้เปลี่ยนได้ใช่ไหมคุณเหลียง
โอ้ตัวนี้ทำได้หมดเลยใส่ไฟเลี้ยวหรือจะใส่พับไฟฟ้าก็ได้เพิ่มได้หมดเลย
อ่าใช่อัปเกรดเขาเรียกอัปเกรด
นะครับอัปเกรดได้เลยนะครับ
มาดู Eco Sticker ดีกว่าคุณเหลียงตัวนี้
Eco Sticker
ตัวนี้มันประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นไหมคุณเหลียง
สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนี่ไงข้อมูลออกโดยหน่วยงานราชการนะครับข้อมูลเชื่อถือได้มีข้อมูลอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับแล้วก็มีข้อมูลของรถยนต์คันนี้ด้วยไฟท้ายเขายังเป็นไฟท้ายตัวเดิมนะ
อ๋อ
ไฟท้ายเดิมนะครับ
แต่ที่มันเป็น แอล อี ดี สามขีดนี้สำหรับตัวสูงใช่ไหมคุณเหลียง
ตัวสูงตัวเตี้ยเนี่ยมันยังเป็นไฟเดิมอยู่
ไม่ อ๋อ
นะครับ
มือจับอะไรก็ยังเป็นสีดำ
ถ้าเป็นตัวเตี้ยจะเป็นสีสีดำอย่างนี้
อ๋อ
นะครับสำหรับแหนบของตัวเตี้ยเนี่ยยังเป็นห้าเส้นเหมือนเดิมนะ
อืม
นะครับก็รับน้ำหนักบรรทุกได้เหมือนเดิม
เพื่อ เพื่อเอาไว้ใช้ในการบรรทุกเหมือนเดิมใช่ไหมคุณเหลียง
นะครับ คือรถตัวเตี้ยเนี่ย อาจจะเจอกับงานบรรทุกค่อนข้างบ่อยกว่ารถตัวสูง นะครับเพราะฉะนั้นแหนบเขาจะใช้ห้าเส้น
อ๋อ อืมเพิ่มน้ำหนักได้มากขึ้น
นะครับ ใช่แล้วน้ำหนักให้ดี
อืมคุณเหลียงไปดูภายในดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราดูข้างหลังก่อนดีกว่าไหมรู้สึกว่าข้างหลังเนี่ยลูกค้าจะถามมาเยอะว่าไออุปกรณ์แม่แรงเก็บไว้อยู่ตรงไหน
ได้ปะ เรามีช่องเก็บของอยู่ใต้เบาะนะ
อ่าคุณเหลียงเปิดเปิดซิเปิด
เนี่ยลองเปิดดูลองเปิดดู
อ่ะเดี๋ยวไปฝั่งนู้นดีกว่า มันจะอยู่ใต้เบาะใช่ไหมคุณเหลียง เวลาเวลาเปิดเนี่ยมันก็ดึงง่ายอยู่นะ
ใช่ครับ ใช่ก็จะมีช่องเก็บของอยู่ใต้เบาะนะครับมีทั้งแม่แรงนะครับถุงเครื่องมือ
แล้วก็อันนี้ช่องซ่อนเงินเมียนะ
ช่องซ่อนเงินเมียประแจไขควงมีหมดเลยนะ
ก็คืออุปกรณ์ช่างนะ
ใช่ครับเก็บได้หมดเลยใต้เบาะด้านหลังแถวสองนะครับ
แล้วเวลาเรา เก็บเบาะเราก็แค่เอาลงมา
สำหรับภายในเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้านะครับสำหรับตัวเตี้ยนะ ตอนนี้พวงมาลัยมาเป็นหุ้มหนังเลยแล้วก็พร้อมมัลติฟังก์ชันนะก็เรียกได้ว่าคุ้มมากเลยนะไหนจะมีเรื่องของหน้าจออีก
ใช่ คุณเหลียงมาดูนี่ว่ะไฮไลท์ของเขา
โอ้โห โอ้โห
โคตรโอเวอร์เลยครับคุณเหลียง อันนี้นะครับเขาเรียกว่าจอจอ touch screen แปดนิ้ว
อ่า ครับ
รองรับ Apple CarPlay Miracast แถมยังมี
ครับ
T-Connect Telematics ด้วย ตึงโป๊ะ
โอเค แล้วตัวที่แล้วมันเชื่อมต่อได้แค่เสียง
ใช่
อ่า แต่ถ้าเป็นตัวนี้
มันสามารถสะท้อนขึ้นหน้าจอได้เลย
สุดยอด
เออถ้าเป็นโทรศัพท์ iPhone เนี่ยจะต้องมีสายเชื่อมต่อนะคุณเหลียง ก็ง่ายๆเลยก็คือแค่เสียบสาย แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้เลย
แล้ว Apple CarPlay เนี่ยในโทรศัพท์ iPhone ต้องโหลดอะไรไหมครับ
ไม่ต้องโหลดอะไรเลย
อ๋อ แค่เสียบปุ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้เลย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ ใช่ แล้วก็เราก็จะมีแอปพลิเคชันของเขาขึ้นมาหน้าจออย่างเงี้ย
ของ Apple CarPlay ใช่ไหมมันทำให้เราสามารถเล่นฟังก์ชันต่างๆ
อันนี้ก็จะ
ในมือถือเนี่ยบนหน้าจอเครื่องเสียงรถยนต์ได้เลย อย่างเช่นเอ่อ Navigator
อืม
นะครับ หรือว่าดูข้อความในมือถือก็ได้
อืม
นะครับ
โทรศัพท์
โทรศัพท์ก็ได้อ๋อ
อ่ามีรายรายชื่ออะไรของของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีรายชื่อแล้วก็ปุ่มกด
อ่า
บนหน้าจอได้เลย
ใช่
นะครับ ปฏิทิน
ปฏิทิน
ก็ประมาณนี้ อ่ะ เมื่อกี้ถึงไหนละ
มาดูตัวนี้นะคุณเหลียงคุณเหลียงตัวนี้ยังมีมี cool box เข้ามาด้วยนะ
cool box ใช่ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น mid รุ่น mid ขึ้นไปจะมี cool box อยู่แล้ว เก็บ
อืม
แช่เบียร์ได้ หรือว่าแช่น้ำกระป๋องได้ให้มันเย็นนานขึ้น
นี่ก็เย็นนะเนี่ย
นะครับ อ่าตัวตัวนี้มี Eco Mode กับ Power Mode ด้วยนะครับ
ใช่
Eco Mode นี่ก็เป็นลูกเล่นอ่าประหยัดน้ำมัน Power Mode เนี่ยก็จะเป็นแบบเร่งแซงนะครับ ตัวนี้เรียกว่าระบบเกียร์ Sequential Shift แล้วก็ยังเป็นระบบ Shift Lock เหมือนเดิมก็คือเวลาจอดรถขวางหน้ารถคันอื่นในห้างเนี่ยจะมีช่องเอาไว้เสียบกุญแจรถนะครับ เพื่อปลดเกียร์ให้รถเข็นได้นั่นเองนะครับ
อืม
นะครับ
เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องโปรโมชั่นไหมคุณเหลียง
ได้
ไปในภายนอกแล้วก็รีวิวไปเรียบร้อยนะคุณเหลียง
ครับ
คนดูก็อยากจะรู้ว่าตอนนี้แคมเปญของเรามีอะไรบ้าง
สำหรับลูกค้าที่สนใจรุ่นนี้นะครับ ดาวศูนย์นะครับ
ไป
ได้เลย
ดาวศูนย์ใช้เงินออกรถน้อย
อ่าถูกต้อง
อ่าใช่ เงื่อนไขมันเป็นยังไงบ้างคุณเหลียง
ดาวศูนย์บาทได้เลย
เออ
นะถ้าเกิดลูกค้าเคยมีรถยนต์
อ่า ยี่ห้ออะไรก็ได้
ผ่อนมาแล้วสามปีขึ้นไป
ใช่
ดาวศูนย์บาทได้เลย
เออ
แต่ถ้าเกิดรถคันเก่าผ่อนไม่ถึงสามปี ดาวสองหมื่นเก้า
เท่านั้น
ออกรถได้
ใช่
นะครับผม
แถมแถมล้อแม็กให้ไหมคุณเหลียง
คือถ้าลูกค้าสนใจเป็นล้อเดิมก่อน
อ่า
ถ้าล้อเดิมเนี่ยรุ่นนี้นะค่างวดไม่เกินหมื่นสอง
อืม
แต่ถ้าเป็นล้อแม็กแบบล้อแม็กซิ่งอยากเปลี่ยนล้อแม็กนะครับเปลี่ยนเสร็จปุ๊บพร้อมออกเลยเอาล้อแม็กลงเข้าไปในราคารถแล้วผ่อนเอาค่างวดอยู่หมื่นสองต้นต้น
อ่า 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 คุณเหลียงแล้วสำหรับคนที่ไม่เคยมีรถมาก่อนนะฟรีดาวน์ได้ไหม
ไม่เคยมีรถมาก่อนเนี่ยขอดาวน์เริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าทำอาชีพเป็นพนักงานบริษัทรับเงินเดือนผ่านบัญชี
อ่า
ดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำได้เลย
ก็คือทำงานเกินสามปี
อายุงานสามปีถ้าเป็นพนักงาน
อ๋อ
ถ้าผู้จัดการอายุงานปีเดียวพอ
อ๋อ ถือว่าก็โอเคนะ
สรุปก็คือ zedition สี่ประตูออโต้นะครับ ราคา แปดแสนเก้าพัน
เก้าพัน
นะครับ ใช้เงินดาวน์ออกน้อยมาก ผ่อนไม่แพง
อาจจะไม่ต้องใช้คนค้ำด้วย
ใช่แล้วมาพร้อมล้อเลยอะนะครับมาพร้อมล้อเลยอะ
อ่า ใช่อ่าโอเค ยังไงถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองติดต่อเรา สาม คนเข้ามาได้นะครับ ของโอก็จะเป็น Toyota พาเพลินนะครับ ส่วนของตาก็จะเป็น Toyota On Air นะคะ ส่วนของคุณเหรียญนะครับ
ของเหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ เพื่อเวลามีคลิปต่อไปจะได้มีการแจ้งเตือนให้กับลูกค้านะครับ
ติดต่อพวกเรานะครับผ่านลิงก์ไลน์ใต้คลิปนะครับหรือคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับแล้วก็จะฝากเบอร์ไว้ท้ายคลิปด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่
รอชมของดีอี
รอชมของดี อีพีต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรอชมคลิปถัดไปนะคะ